ฝนเชื่อนะคะว่าทุกคนสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคมได้นะคะ ด้วยการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อสังคมในการเป็นจิตสาธารณะนะคะ เริ่มจากที่ตัวเราเองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป ขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมาให้กับคืนพวกเรานะคะ และเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะ ที่คิดจะทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคมนะคะ เริ่มจากในบ้านเราก่อนก็ได้นะคะ มาช่วยคุณแม่ ช่วยคุณย่าคุณยายนะคะทำสิ่งเล็กๆก่อนหรือไม่ตอนนี้นะคะ หากว่าเราได้โดยสารรถสาธารณะต่างๆนะเห็นน้องๆเล็กกว่าเราหรือว่าเป็นผู้สูงวัยเราก็แค่ลุกขึ้นแล้วก็ให้เขานั่งเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงจิตสาธารณะของเราได้เพื่อสังคมที่น่าอยู่ขึ้นนั่นเองนะคะฝนก็ขอให้กำลังใจน้องๆเยาวชนทุกๆคนนะคะ ที่มีจิตสาธารณะแล้วก็เข้าร่วมโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยครั้งที่ 12 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ